بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้ซึ่งสร้างโลกใบนี้มา ผู้ซึ่ง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเราเห็นในตอนนี้นะครับในระหว่างชั้นฟ้าและก็แผ่นดินและก็สร้างจักรวาลทั้งหมด นะครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์มากๆที่เรา ทั้งสองคนนะครับอาจารย์รอชิดฮัสนีและผมอาจารย์ฮารุนดาโอบนะครับได้มาพบกับพี่น้อง
ไม่มีโอกาสมา
กันเป็นประจำในวันและก็เวลาเดียวกันนี้นะครับในส่วนของจรรยามารยาทหรือว่าระเบียบวิถีชีวิตของเราที่มีต่อเรื่องหนึ่งเรื่องใด นะครับเราจะมานำเสนอหลายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ในส่วนของวันนี้ครับอาจารย์รอชิดครับเราจะมานำเสนอและก็พูดคุยกับพี่น้องในส่วนของการอันมุฮาซะบะห์
ครับ
การทบทวนและก็ตรวจสอบตัวเอง ทบทวน และก็ตรวจสอบตัวเองว่าเราเนี่ยระดับของเราเนี่ยอยู่ขั้นไหน ระดับตาช่างเราทางขวานี่หนักแล้วไหมหรือว่าทางซ้ายของเราหนักว่าเราเนี่ยสามารถตรวจสอบตัวเองและก็เช็คเบื้องต้นได้นะครับเนาะนี่คือเรื่องที่จะพูดกันในวันนี้ครับอาจารย์รอชิดครับ
ครับ ในตอนที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยในเรื่องของ จัดระเบียบตัวเองในด้านการมุรอกอบะห์การสอดส่องดูแลของอัลลอฮ์ นะครับและก็ อันนี้เราก็จะพูดวันนี้เราจะได้คุยกันในเรื่องของมุฮาซะบะห์ตรวจสอบ นะครับตรวจเช็
เช็ค
คตัวเองนะครับแต่ว่าเชิงเช็คตัวเองว่าเป็นอย่างไรมันปรือมั่งนะครับอันมุฮาซะบะห์ ในทางความหมายคำว่ามุฮาซะบะห์จริงๆแล้วมาจาก ภาษาอาหรับฮาซะบะยุฮาซิบุมุฮาซะบะห์ใช่ไหมเป็นการ
งามครับ
ตรวจสอบการ คำนวณ
ครับการคำนวณการคิดบัญช
คำนวณ ขีดบัญีชี
ได้หมดเลยเมทางว่ายอมุลฮิซาบวันแห่งการคิดบัญชีหมายถึงว่าการทำบัญชีรายวันของเราเนี่ยรายรับรายจ่ายก็เรียกฮิซาบเหมือนกันก็คือการคิดบัญชี
นะครับ ก็ใช่ ทราบเหมือนกันครับ
และก็สาขาที่เรียนสาขาบัญชีสาขาฮิซาบเหมือนกัน
อืม
สาขาฮิซาบสาขาบัญชีนะครับเนาะแสดงว่ารากศัพท์เดิมมาจากคำว่าบัญชีพอพูดคำว่าบัญชีเนี่ย
ทราบ
มันจะมีรายรับและรายจ่าย รับเท่าไรจ่ายเท่าไรจะมีการบันทึกตลอดบันทึกทุกวันเลยก็จะมีการสรุปทุกๆวันนะครับนั่นคือบัญชี
ครับ อ่า
ที่พ่อค้าแม่ค้าก็ทำกัน
ครับ
นะครับเนาะ เช่นเดียวกันอันมุฮาซะบะห์ตัวเราเองเนี่ยนะครับเนาะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เรามีการบันทึกบัญชีของเราเนี่ยทำนั่นทำนี่แต่ละวันเนี่ยมีการบันทึกแล้วนะครับเนาะ ชีวิตของเราเราอย่าลืมบันทึกชีวิตของเราเอง บันทึกตรวจสอบชีวิตของเราเองว่า ความดีวันนี้ทำกี่สิ่ง
ราย ครับ
ความชั่วที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากี่สิ่ง
เอาถ้าสมมติว่าเราเอาความดีเป็นรายได้ <laughs> ความชั่วเป็นรายจ่าย
เป็น โอเคได้
<laughs> นะครับเป็นวันบันทึก
คือทำตีตารางซ่องช่องรายรับรายจ่าย
<laughs> ครับ จ่าย
รายรับคือความดีรายจ่ายคือสิ่งที่ไม่ดีแล้วมาระบุแต่ละวันเนี่ยเริ่มในตื่นนอนนี้
ครับ
เราระบุเลยอันว่าตื่นนอนแล้ว
อ้าวครับตาราง
นะครับไปมายังซุโบฮ์ที่มัสยิดได้สุนัตสองรอกอัตก่อนได้นั่งญะมาอีแล้วอันวันลังซุโบฮ์ได้อันอัสกัดตอนเช้าได้ลบมาที่บ้านสอนลูกแล้วทำความดีต่อภรรยา
บันทึก
เราบันทึกให้หมดเลยหมากเหมือนกัน
ครับ
นะครับเนาะแต่ว่า
ในขณะเดียวกัน
ในช่วงที่เราบันทึกความดีปุ๊บถ้าสายเนี่ยช่องรายจ่ายของเราไม่ถึงว่าจะทำให้ความดีเราเสียไปนะครับเนาะความชั่วของเราบันทึกกัน
ครับ อืม
สายตาเลกอะไรข้างทาง
อ่า
สมมติผู้ไปดักฟังตรงนั้น
อืมครับ
นั่นนู่นนี่
คิด
คิดเรามาเขียนกันนะครับเนาะต้องตรวจสอบกันถ้าเราสามารถทำพันนี้ได้นั้น
อ่า โอ้ชีวิตเราจะ
จะอะไรครับ
จะเดินไปยัง
ยัง
ยังอะไรยังทนงนะ
ทนงนะครับก็คือ
<laughs> ยังองอาจ
ครับเดินไปยังสง่าผ่าเผยเลยเรารู้ตัวเองนะครับเนาะคนเราเนี่ยถ้าเรารู้ตัวเองทบทวนตัวเองเนี่ยนะครับคือเลยการถ้าเช็คตลอดว่าเราความดีนิดนึงนะหน่อยนะและความชั่วมากเนี่ย เราก็ด้วยอัตโนมัตินะเราจะพยายามทำในสิ่งที่ได้ทดแทนมาก นะครับแต่ว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยทำไปเรื่อยๆทำความชั่วไปทำให้
ไม่เคยทบทวนเลย
ความดีก็ทำแต่ไม่ได้มาทบทวนได้ไม่ได้มาไล่เลี่ยงว่าทำอะไรไปบ้างเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่สามารถรู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงไหนระดับของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเราก็ไม่มีเราก็ไม่พบจุดบกพร่องของตัวเราเองพอเราไม่ตรวจสอบรู้ว่ามีจุดบกพร่องแต่พอขาดการตรวจสอบตัวเองเนี่ย
เราก็ อืม
ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าจุดนี้แต่จริงคือจุดนี้คือจุดบกพร่องของเราเมื่อเราไม่ทราบข้อบกพร่องของเราแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาแก้ไขเราก็ไม่ได้คุยถึงวิธีการมาแก้ไขแล้วก็ปล่อยปละละเลยกลายเป็นดินพอกห้างแมวซะนะครับ
ครับ
กลายเป็นดินพอกห้างแมวคือสะสมไปเรื่อยๆเพื่อทางว่า บางทีอาจจะสายเกินไปในการที่จะมาแก้ไขส่วนห้าเหล่านี้แต่ในเวลาการถ้าเรามีการตรวจสอบเช็คอยู่ตลอดเนี่ยนะครับเนาะ
แก อยาก แกไม่ได้เลย
เราก็รู้ตัวว่าผิดตรงไหนเดี๋ยวเราสามารถแก้ไขได้ทุกจุดนะครับ
เราสามารถแก้ไข ได้ก็โดยกระทัน
ครับแต่แค่ปุ๊บแล้วก็ต่อไปก็จะเราสามารถรักษาระดับความดีของเราและความเชื่อก็พยายามลดลงให้ไปอาจารย์ครับ
ได้ทันท่วงที อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานนะครับอายะห์ ใน ซูเราะห์อัลฮัชรนะครับยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮ์วันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆดวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน อัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านจงเกรงกลัวต้องตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ ชีวิตหนึ่งนี่จงพิจารณาจงตรวจสอบ ถึง สิ่งที่ผ่านมา สำหรับตัวเขาเพื่อที่จะวัน ต่อไปหรือว่าในอนาคตลิกอด และดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจง ตักวาต่ออัลลอฮ์อีกครั้งนึงย้ำเป็นการย้ำอีกครั้งแต่จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรง รอบรู้ในสิ่งที่พวกท่านได้ประพฤติปฏิบัติเอาไว้
นะครับนี่เป็นคำสั่งเป็นบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์อัลฮัชรอายะที่1อายะที่18นะครับว่า
นั้น อานะวะตะอาลานะครับ
อัลลอฮฺสั่งผู้ศรัทธาเนี่ยให้มีความยำเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันดับแรก
อันดับแรกเลยนะครับ
นะครับหลังจากที่เราเป็นผู้ศรัทธาและมีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องตามด้วยกันเราต้องพิจารณาทบทวนตัวเราเองในสิ่งที่ผ่านมานะครับเนาะมากัดดามัต
ครับ
ในสิ่งที่ได้ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง
ผ่านมาเลย ครับผม
นะครับเนาะ ลีกอตนะครับเนาะเพื่อว่าเราจะทำอะไรต่อในวันข้างหน้านะครับเนาะฉะนั้นการตรวจสอบตรงนี้อัลลอฮ์สั่งให้เรามีการตรวจสอบ
ในวัน ครับ
เช็คพิจารณาเราที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างแต่ว่ารายละเอียดวิธีการตรวจสอบเนี่ยเราสามารถคิดค้นนวัตกรรมหรือว่าเครื่องมือในก
ครับ การตรวจ
ารที่มาตรวจสอบตัวเราเองได้นะครับเนาะเราสามารถจะทำตารางในการตรวจสอบตัวเองได้นะครับแต่อย่างนี้เราคุยตารางความดีความชั่ว แต่ตอนนี้เราสามารถทำตารางเพื่อเป็นการกำกับให้เราทำความดีได้นะครับเรามีกฎออกแบบดีไซน์ไว้ตั้งนานาเช่นทำตารางไว้เลย นะครับเนาะในหนึ่งวันนะครับเนาะเราเขียนตั้งไว้ก่อนเลยครับที่หนึ่งวันทำตารางไว้ส่วน มี 30กิจกรรม ที่เป็นความดีเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนอ่านดูอาไปมัสยิดนั่นนู่นนี่ครอบจนทั้งถึงเข้านอน
ครับ
รวมถึงละหมาดห้าเวลาละหมาดซุนนะห์ก็หลังทั้งหมดเราเป็นทำ ช่องใครช่องมันเลยครับเป็นบรรทัดตั้งไว้เลย ทั้งหมดส่วน30รายการทำความดีและโรแมนติกว่า
เราได้ทำ
เราติดอาจจะเป็นไม่ต้องถึงขั้นเรตติ้งสเกลไม่ต้องถึงขั้น5ระดับอาจจะ3ระดับหรือ2ระดับว่าทำเลยอาจจะ3ระดับว่าช่องนึงคือ ทำแล้ว2ทำใน
บางครั้ง
ช่องไหนคือหนึ่งไม่ได้ทำ2ได้ทำแล้ว3ทำดีเลยให้เราคิดทุกวัน
ครับ
ว่าเช่นว่า ดูอาลังซุโบดูอา ไม่ยังมัสยิดไม่ยังฟัดดูยังที่มัสยิดทำยังจะมาเราคิดอันเดสามมันถึงว่าดีมากเลยถ้ามายังแต่คนเดียวก็เราคิดช่องสองถ้าไม่ได้ยังทีก็เราคิดช่องหนึ่งลักษณะปะเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยนะครับนอกจากตอนเนี้ย
ยามา
ดีไซน์รูปแบบเนี้ยเขาทำไว้มากๆมีในอินเทอร์เน็ตมากเราสามารถลดมาทำได้เลยแต่ถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกๆวันเนี่ยนะครับอินชาอัลลอฮ์และชีวิตเรานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ
มีหมากมีไล่ ครับ หลากหลาย เปลี่ยนแปลง ครับนั่นคือ ข้อ เสนอหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะสามารถจะ ห้าและก็ดีไซน์ ในการตรวจสอบตัวเราเองอยู่ตลอดเวลานะครับออกแบบได้นะครับ
เราออกแบบได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจารย์ครับมีรูปแบบของท่านนบี
ครับ
รูปแบบนึงที่นบีนะได้ออกแบบไว้ให้เราอย่างสวยรู้แล้ว
ครับ
นะครับนั่นที่นบีบอกว่าในหะดีษนะครับที่ หะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับรายงานโดยบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดนะครับบอกไว้ว่า อินนีนบีบอกอินนีฉันเนี่ยละอาทูบูอิลัลลอฮ์จะทำการตอบะห์กับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัสตัฆฟิรุฮุฟิลเยามิและจะขออิสติฆฟารนะครับนในแต่ละวันทุกๆวันเนี่ย100ครั้ง
ครับ 100 ครั้ง
นบี นะครับนออิสติฆฟารแล้วก็ขอตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวันวันละ100ครั้งนี่คือท่านนบีครับ
ครับ
นะครับเนาะนี่คือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการตรวจสอบตัวเองโดยการตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการตรวจสอบผ่านกระบวนการตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึง100ครั้งในวิธีไว้เป็นมาตรฐานที่สูงมากนะครับเนาะแต่เราสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ นะครับเนาะแต่ว่าสามารถทำทุกวันได้ไหมนี่อยู่เทนี่แหละและอยู่วิธีการของเราว่า เราจะตอบัตตัวเวลาเรานึกเราเฮ้อเรือเราทำตารางขึ้นมาว่าแต่ละวันเราทำน่าจะตอบัตตัวช่วงนี้มั้งถ้าเราได้มาคิดว่าเนี่ยเราสามารถเป็นการเตือนเราได้ดีนะครับซึ่
ครับ ครับจะง่ายต่อการปฏิบัติ
ง คำมีคำพูดของท่านอุมัร อยากให้อาจารย์รอชิดนำเสนอนิดนึงเป็นคำพูดที่ว่าดีมากครับ
ครับ ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งได้กล่าวไว้เป็นคำที่ ให้เป็นคำที่พูดที่กินใจมากบอกว่าฮาซบูอันฟุสกุมกับละอันตุฮาซบู
นะครับ
จง จงทบทวนตรวจสอบคิดบัญชีตัวเองตัวของท่านเองก่อนที่จะ
ถูกคิดบัญชี
โทษตัวคิดบัญชีหรือว่าโทษตัว
จริงในวันกิยามะฮ์
ไม่ถึงในวันกิยามะห์หลังจากที่เราได้ตายไปแล้วนะครับให้เราคิดบัญชีตัวเองเสียก่อนจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนก็อย่าต้องจัดการนะครับ
คือเราทุกคนเราทุกคนไม่ใช่เป็นคนที่มุสลิมหรือคนที่ไม่ใช่มุสลิม
ไม่ใช่มุสลิมก็ตาม
ทั้งหมดจะถูกคิดบัญชีในวันกิยามะห์
แน่นอน
แม้คุณจะอยู่ที่นั้นคุณอยู่ที่ไหนของโลกคุณเกิดวันไหนต่างทั้งหมดคนที่เป็นคนมาดุนยาใบนี้มาอยู่ดุนยาใบนี้นะครับจะถูกสอบสวนอย่างแน่นอน
นะครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าท่านอุมัรบอกว่าเราทั้งหลายเนี่ยต้องตรวจสอบตัวเองซะก่อน เพื่อจะไม่ให้พลาดพลั้งในวันหน้า ถ้าเราทำไปแต่เราไม่ตรวจสอบตัวเองเลยทุกวันหน้านี้หนักแน่นอนนะครับเนาะแต่ถ้าเรามีการตรวจสอบเหมือนที่ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบนะครับแนะนำไว้นี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเนาะเราตรวจสอบตัวเองในโลกนี้แล้วถ้าเรารู้ว่าเราบกพร่องเรื่องใดไม่ค่อยร้อยเรื่องใดเราสามารถแก้ไขได้ทันแต่ถ้าเราท้าไปถึงวันนู้น
แก้ไขได้ทันทันที จนกระทั่ง อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของชีวิตหรือ วันชายแล้วนะ <laughs> ช่วงวันชายของชีวิตนี่บางทีอาจจะแก้ไข อาจจะไม่ทันก็ได้นะครับเพราะว่าชีวิตเราไม่ใช่รู้แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนด
ไม่ทันเสียแล้ว
ให้เราเทียมแค่ไหนหรืออย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพร้อมอยู่เสมอในการที่จะ
มุฮาซะบะห์
มุฮาซะบะห์ตัวเองนะครับเพื่อ การกลับไปยัง
นะครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
พอผมเคยเรียนนี่จากเรื่องนี้ครับจากคำท่านอุมัรเนี่ยเชคเขาอธิบายไปว่าเขาเชค เขาแนะนำว่า เราเนี่ยสามารถสำรวจตัวเองตรวจสอบตัวเองได้ทุกเมื่อในชีวิตของเราในวันนี้วันใดก็ได้แต่ว่าวิธีนึงที่เราสมควรนะครับเราไม่ได้เป็นข้อบังคับแต่สมควรที่จะทำการทบทวนตัวเองเนี่ยก่อนนอนครับ คือก่อนนอนยามที่เราเซตภารกิจ ทุกอย่างแล้วคือวันนั้นเราปิดบัญชีแล้ว
ทุกอย่างแล้ว ปิดบัญชีแล้วสำหรับวันนั้น
ของวันนั้นเป็น คือเราจะนอนแหละ 4 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มครึ่งเราจะนอนเนี่ยเรามาหนังเทนอนของเราแล้วก็ทบทวนตัวเองหลังจากมายังวิเตสก่อนนอนนะครับเนาะเราก็มาหนังทบทวนตัวเองว่า เราเนี่ยวันนี้ทำอะไรบ้างคิดนั่นนู่นนี่ทุกวันสรุปปัญหาของวันนี้ถ้าเราสามารถทบทวนก่อนนอนของเราได้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์ เราสามารถหักลบคูณหารบวกลบคูณหารได้ว่าที่ผ่านเนี่ยเราพันผือ
เราคาดอะไรอยู่มากเลยหรือว่าเราบกพร่องอะไรมากเลยเราจะได้เติมเต็มวันต่อไปเรื่อยใช่ไหม
วันต่อไปถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ อันนั้นคือส่วนดีของการบันทึก
การ
ของเราการบันทึกบัญชีของเรานะครับ ก่อนที่ต่อวันเกียร์มาหรือวันที่จะถูกสอบสวนวันนู้นบัญชีนู้นไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้แล้วไม่ปรับปรุงไม่ได้แล้วใช่ไหมโดยเหตุนี้เองว่าท่าน อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้เตือนบรรดา พี่น้องทั้งหลายบอกว่า ฮาซิบูอันฟุสกุมจง
กอบละ
ทบทวน กับละอันตุฮาซบู
อันตุฮาซาบู ครับ
นะครับ
ฉันครับพอเรามาคุยเรื่องการทบทวนตัวเองเนี่ย จะหวนลบไปคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะที่บอกว่า ผู้ที่ฉลาดอันไกยิสุ ผู้ที่ฉลาด
อันกายิส
คนเรานี้ถามว่าคุณฉลาดไหม ฉลาดทุก คนไม่จะไม่บอกว่าตัวเองเคล้าเรื่องโง่
ครับ
ทุกคนจะมองตัวเองว่าตัวเองฉลาดหมดเลย อยากจะให้ลูกฉลาดอยากจะให้ ตัวเองฉลาดทุกคนอยากให้เป็นคนที่ฉลาดหมดเลยซะกียุนหรืออันไกยิซุทุกคนอยากจะเป็นคนฉลาดหมดเลย
ครับ
แต่คนที่ฉลาดจริงๆเนี่ยในศาสนาของอิสลามนี้นบีบอกไว้แล้ว นะครับนบีบอกไว้แบบนี้ครับอันไกยิซุมันดานานัฟซะฮุวะอามิลามาบะดัลเมาต์ คนที่ฉลาดจริงๆในศาสนาของอิสลามเนี่ยก็คือบุคคลที่ว่าเขานั้นทบทวนชีวิตเขาเอง ทบทวนตัวเขาเอง ทบทวนเสร็จแล้วนั้นพยายามที่จะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ส่งผลดีกับเขา
หลังจาก
ในหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
ตายไปแล้ว
นะครับเนาะก็คือว่ามีสองอย่างองค์ประกอบของคนที่ฉลาดท่านบีบอกไว้หนึ่งเขาทบทวนตัวเองคิดไตร่ตรองตัวเองว่าทำอะไรไปบ้างทบทวนตัวเอง
ทบทวน
ทบทวนดูปั๊บสองพยายามที่จะปฏิบัติสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับเขาหลังจากที่เขาตายไปแล้ว
ปฏิบัติ หลังจากตายไปแล้ว
เพราะว่าวันที่ตายไปเราตายไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ว่าเราพาไปได้คืออีมานกับอามัน
กับ
นั่นคืออีมานลักษณะของเราสอง
อามัน
การงานที่ดีของเราที่พาไปได้ แสดงว่าคนฉลาดเขาต้องขวนขวาย
สองอย่างนี้
กอบโกยสองอย่างนี้
ครับไม่มา
นะครับต้องที่พาไปได้ในวันนั้น
ครับ
ส่วนโบนัสที่ว่าแถมไปเรื่อยๆทุกๆปีทุกๆวันนั้นสามารถทำได้อีกสร้างเสียอย่าง
ครับ
นะครับหนึ่งก็คือดุอาของโลก
อ๋อครับ
ที่ซอเลห์ขอให้กับป้าหมาที่เสียชีวิตไปแล้ว นะครับเนาะ
วิชา
สองซอดะกอจาริยะการที่เราได้บริจาคไปเพื่อช่วยเหลือทีวีก็ดีการบริจาคไปเพื่อทำมัสยิดก็ดีหรือบริจาคทุกๆอย่างที่เป็นการเพื่อศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้นะครับเนาะ
ครับ
ผลบุญจะตกทอดถึงเราไปเลยถึงแม้เราตายไปแล้วจาริยะจะไหลไปถึงเราไปเรื่อยๆนะครับถึงเราตลอดไปเลยสองสามความรู้ที่เป็นประโยชน์อิลมุนยุนตะฟิอุบิฮินะครับเนาะความรู้ที่เกิดประโยชน์เนี่ยเราสอนคนไปวันนี้นะครับเนาะวันหน้าเรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความรู้ที่เราได้สอนไปทีวีก็ไทยรอบแรกรอบหลาวคนฟังไปบอกต่อไปเนี่ยผลบุญจะถึงเรามันเรื่อยๆเลยครับอาจารย์ครับแสดงว่าคนเทฉลาดนั้นคือหลังจากทบทวนตัวเองแล้วนะครับนั้นก็คือว่าต้องพยายามปฏิบัติสิ่งเหล่านี้แหละ
ยาริยะ ครับ โอบิฮี ฉลาด ครับ
ที่ยิ่งที่เกิดประโยชน์หลังจากตายไงบ้างนะครับหนึ่งอีมานสองอามานสามก็เรื่องที่ผมเซฮาออกที่ผมนำเสนอไปหลักเดียวครับ
ครับเพราะฉะนั้นคน
นั่นคือผู้ที่ฉลาดที่แท้จริง
นั่นคือคน ฉลาดก็คือจะต้องคิด คิดในการที่จะปฏิบัติตัวเองเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับมาหลังจากที่เขาได้ เสียชีวิตไปแล้วนะครับนั่นคือความเป็นมุมินเป็นมุสลิมที่แท้จริงนะครับก็ให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในบรรดาบุคคลต่างๆเหล่านี้ที่เราได้พูดคุยกันนะครับเพราะว่าชีวิตของคนมุสลิมชีวิตของเรานั้นมันอยู่เพียงดุนยานี้ไม่กี่ปี
แล้วก็ ครับ
ชีวิตที่ถาวรก็คือ วันกิยามะห์โลกหน้านั่นเองนะครับ
โลกนา นะครับ อาจารย์ครับพอเราพูดถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยเราพูดถึงอันไคยิซูบุคคลที่ว่าฉลาดแล้วเนี่ย
ฉลาด
นบียังพูดหะดีษนี้ยังไม่จบนบีพูดถึงอัลอาญิซู คนที่ไม่ฉลาดคนที่เสื่อมสมรรถนะไม่ผ่าน นะครับบุคคลที่อะไรขาเนี่ยนะครับเนาะนบีบอกลักษณะไว้เหมือนกัน ตะกี้อัลลอฮ์ตะกี้นบีบอกลักษณะของคนที่ฉลาด
ฉลาดครับผม
ส่วนคนที่โง่เขลาหรือคนที่เสื่อมสมรรถนะนะครับเนี่ยไม่ใช่ทางเพศนะครับแต่ว่าเสื่อม
เสื่อม
ไม่สมรรถนะหมายถึงว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลยอะนะครับเนาะ
คนอ่อนแอเลยทุกวันนะคน
ก็คือ อ่อนแออ่อนแอหรือว่าไม่ค่อยร้อยเลยนั้นนบีบอกไว้เหมือนกันก็คือ คนเทอะไรครับคนเท
ตาม
ทำตามอารมณ์ของตัวเอง
อารมณ์
นะครับทำตามนัฟซูทำตามภาวะของตัวเอง
ครับ
นะครับเนาะ คิดอะไร ก็ทำเลยไม่ได้ตรวจสอบเช็คว่าสิ่งนี้ทำได้ไหม
ครับ
อยากจะทำอะไรทำตามอำเภอใจ นะครับเนาะแล้วก็คว้างแล้ว
หวัง
ก็หวังลมๆแรงๆว่าอัลลอฮ์
แรงๆหวังว่าจะ
จะให้เขานั่นนู่นนี่
แต่ว่าตัวเองไม่ได้ทำ
นะครับเนาะ ตัวเองไม่ได้ทำแต่ที่ทำนั้นทำเฉพาะตามอำเภอใจล้วนๆเลยทำตามนับสู้ล้วนๆฉะนั้นนับสู้นี่นะครับบางคนมีนับสู้ดีบางคนมีนับสู้ไม่ดีบางคนอารมณ์บางคนเนี่ยอารมณ์ดีตลอดคิดดีตลอดแต่บางคนเนี่ยมีแต่อารมณ์ความรู้สึกออกที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยฉะนั้นถ้าเราทำตามอารมณ์ของเราในสิ่งที่ดีเราทำได้แต่อารมณ์เราที่สิ่งที่ขานต่ออิสลามเนี่ยเราพยายามซอบัตอดทนหักห้ามตัวเองให้ได้ให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถหักห้ามตัวเองให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีได้นี่อินชาอัลลอฮ์ครับเนาะชีวิตเราเนี่ยก็จะดำเนินต่อไปในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นและก็สิ่งที่ชั่วร้ายก็จะละไมให้ไปจากชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่เราต้องการที่สุด
ครับ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
จากเราทั้งสองและก็พี่น้องทุกคนต้องทำให้ได้ในสิ่งเหล่านี้วัลลอฮุอาลัมวันนี้ก็ฝากไว้เพียงพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์